สวัสดีค่ะ วันนี้จะพา วันนี้มาเที่ยวทริปเก้าวัดที่อยุธยานะคะ วัดแรกก็มาเที่ยวที่วัดใหญ่ชัยมงคลค่ะ แต่ว่าตอนนี้มาเช้าเกินเพิ่งจะเจ็ดโมงครึ่งก็เลยจะไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือตรงข้างๆตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าไปไหว้ข้างในค่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะ ดูหน้าตาได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นธรรมดา อันนี้พิเศษนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาหน้าวัดชัยมงคลนะคะ ตอนนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มแล้วนะคะ ก็เข้ามาภายในวัดแล้วก็คือ
เฟืองดังอ่ะ
ในวัดเนี่ยสวยมาก ยังไม่เคยมาเลย มาครั้งแรก ตื่นเต้นมาก เดินไปดูกันดีกว่า อันนี้น่าจะเป็นเจดีย์อะไรไม่รู้อ่ะ นี่ก็ไม่เคยมา โอ้โหพัดดูปางนั้นดิ ปางใหญ่สุด ไปมาเลยนะ เออ มีอะไรที่ดูหน่อยมันนั่งรถมาสมุนมันหน่อย โอ้ดูพระตรงนี้จ้าโอ้นะคะเราจะไปข้างหน้ากัน ไปดูข้างหน้ากันดีกว่า
โอ้ ตื่นเต้นว่ะ
โอ้โหอันนี้คือปางใหญ่มาก พัดต้องมีขึ้นข้างบนด้วยเหรอ พัด ต้องมีขึ้นข้างบนด้วย
ใช่วะ ขึ้นได้อะ
อันนี้เรามาย้อนยุคในสมัยกรุงศรีอยุธยา โอ้โห
เดินรอบๆข้างๆก็ได้แล้วก็ขึ้นไป
โอ้โห
โอ้ ใหญ่มาก ไม่มีคนก็ขออนุญาตถอดแมสได้นะครับเพราะว่า
โควิดกลัวอยากถ่ายก็อยากถ่าย โอ้
อืม
ก็จะมีแบบพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยพระพุทธรูป ล้อมเลยอ่ะ
วันนี้ นี่แค่วัดแรกนะเนี่ย
เราจะมาติดที่วัดนี้กี่ชั่วโมงกันดีจะถึงเก้าวัดไหมอ่ะ เขาอยากไปดูข้างในอ่ะ
ไปดูข้างในปะ
ไปดูเดี๋ยวพาไปดูข้างในนะคะ แต่ว่าคนเริ่มมาเยอะแล้วอ่ะ <laughs> โควิดเราก็กลัวนะ แต่เราขอทำบุญดีกว่า
เราขึ้นไปข้างบนกันนะ
อันนี้คือซื้อ ผ้าห่มผ้าพระนะคะ ก็เราจะขึ้นไปห่มผ้าพระข้างบนกันผืนละสี่สิบบาท
เดี๋ยวไปเดี๋ยว
ตอนนี้ก็ขึ้นบันไดประมาณสิบยี่สิบ
ดังๆ
บันไดประมาณสิบสี่สิบขั้นนะคะ
<laughs> ใช่ป่ะสี่สิบขั้นเหรอ
ไม่รู้จะเอาอะ
แต่ปูนนี้มันเป็นปูนแบบไหนวะ
เราจะขึ้นไปห่มผ้าพระกัน
ขาสั่นเลย ยังสูง
ที่มาฝั่งไหนอ่ะ
โอ้ขึ้นไปได้ทั้งสองฝั่ง ขึ้นหน้านี้ก่อนนะเพื่อน
ด้านนี้ ด้านไหน
ข้างบนเลยไป
เหนื่อย
หอบแดกเลย
เหนื่อยมากเลย ขึ้นมาก็จะมีพระ
เรื่องดัง
ขึ้นมาก็จะมีพระพุทธรูป เต็มในความเจดีย์นี้ค่ะ เราก็จะห่มผ้าพระกัน
นี่แหละ
อุ้ยไม่กล้ามอง อย่าไปมอง
อันนี้คืออะไรไม่รู้ทุกคนอ๋อ
มาอย่าไปใกล้
เป็นเหมือน แล้วผมผ้าพระ
เราจะห่มผ้าพระกันที่ นี่ เราจะมาทำการห่มผ้าให้พระพุทธเจ้า
เข็มขัดอ่ะ
ห่มผ้าเสร็จแล้ว
ชันมากเลยทุกคน อย่างชัน
ทีนี้เราก็ขึ้นมาทางบันไดที่เป็นขั้นแรกเลยนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่ามันมีอะไร
มีอะไรไหม โอ้
มีอะไรอ่ะ
ฮะ
ไม่มีอะไรเลย
ดูบรรยากาศรอบวัดนะ มันเดินวนกันได้เหรอ มาดูบรรยากาศข้างล่างไง นี่คือบรรยากาศข้างล่างนะครับทุกคน รถเราจอดอยู่นู่นครับมีที่จอดรถให้ โอ้ อันนี้เขาบูรณะใหม่เนาะ
เป็นของโบราณ
โหนี่ครับทุกคน นี่ดูข้างล่าง นั่นคือเจดีย์หมดทั้งหมดเลยใช่ไหม
ถูกทำลายตั้งแต่สมัย
อ๋อให้โดนลูกปืนใหญ่นะครับ <laughs> นู่นครับที่เจดีย์ที่สมบูรณ์ก็อยู่ตรงนู้นครับ จะเป็นอย่างนั้นแหละ ใช่ไหม เออ อันนี้ เหลืออยู่แค่นี้ครับ
ค่ะตอนนี้ก็ขอจบคลิปวัดแรกก่อนนะคะวัดใหญ่ชัยมงคลถ้าเกิดว่าใครอยากมาก็มาได้นะคะวัดนี้จะเปิดแต่เช้ามากค่ะเจ็ดประมาณแปดโมงก็เปิดแล้วค่ะก็คือนี่ตอนเช้าคนแบบก็ยังเขาก็กำลังเริ่มมากันเลยอะค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เอวัดต่อไปเลยนะคะ วัดนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะขอตัวไปถ่ายรูปก่อน บ๊ายบาย ค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้เราเดินทางมาถึงวัดที่สองแล้ววัดพนัญเชิงวรวิหารนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่ามีอะไรห่างจากวัดชัยมาขี่รถมาแค่ห้านาทีเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะก็บูชาธูปเทียนดอกไม้แล้วก็กำลังจะไปไหว้หลวงพ่อโตองค์ที่ใหญ่ ข้างในค่ะ
ไป อืม
เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวเราจะ มาไหว้พระขอพรหลวงพ่อโตกันนะคะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่ขอพรก่อนนะคะ เดี๋ยวมาต่อกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อกันอีกค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ขอพรหลวงพ่อโตเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินชมรอบๆตรงนี้ เดี๋ยวก็จะออกไปดูแม่น้ำข้างนอกอะค่ะ เดี๋ยวตามมาดูบรรยากาศกัน เดี๋ยวตอนนี้ขอเดินทางไปที่แม่น้ำก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่แม่น้ำเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงตรงแม่น้ำหน้าวัดพนัญเชิงแล้วนะคะ ก็คือแม่น้ำใหญ่มากเลยค่ะ เหมือนมีปลาเยอะมากเลย ปลามันยังแบบเขาเรียกอะไรยังแบบน่ะ มันลอยน้ำอยู่เลยสามารถเห็นตัวได้เลยอ่ะ แกเอาเบ็ดมาตกดิแกชอบตกเบ็ดอ่ะ
ปลาคอ
มันอยู่เนื่นๆอย่างนี้แกลอยไปกว้างไปมันกินเลยแหละ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปดูเรื่อยๆเลย
โอ้
ยังโดดอยู่เลยอ่ะ มีปลาโดดด้วย แล้วทำไมไม่เห็นเรือขนส่งสินค้าเลยอ่ะ
อืม แล้วเรือล่มตรงไหนวะ
นะ
ใช่
ใช่ไหม
ไม่มีเรือสักลำ
เออแปลกใจ
อืมรถเราจอดอยู่นู่น
เอารถจอดอยู่นู่นเหรอ ปลาโดด ปลาเยอะจังเลย
อู้ดูปลาช่อนตัวนั้นดิ
อู้ ไม่ใช่ปลาช่อน ปลาอะไรปลาสวาย
อ๋อ
โดดถ้าแกมาตกที่นี่นะคะเนี่ย
ทำไม
เยอะเลยคือเป็นที่ให้อาหารปลา
<laughs> ใช่
ค่ะ เดี๋ยววัดที่สองวัด อ่า วัดอะไรเนี่ย วัดพนัญเชิง เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวัดที่สามกันแล้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่วัดที่สามแล้วนะคะ วัดสมณโกฏฐารามค่ะ แต่วัดนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ คนไม่ค่อยเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยว อืมเหมือน สมัยเก่าอ่ะ มันไม่ค่อยมีอะไรเลยอ่ะ แต่ว่าอยากเข้าไปดูเหมือนกันว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปซื้อดอกไม้แล้วก็ไปไหว้ข้างในกันดูนะคะ วัด นี้ก็จะมีอุโบสถพระพิชิตมารโม โมทีเหรอ ตำหนัก ตำหนักสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แล้วก็พระปรางเจ้าแม่ฤาษีนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดู เข้าไปอุโบสถ เข้าไปอุโบสถ ข้างใน
อ๋อ อ๋อนู้นนู้นนู้นตำหนักอะไรนะ ไปไปข้างใน มีอะไรบ้าง ไปถวายดอกไม้ธูปเทียนอยู่ไหน
เดี๋ยวตอนนี้ก็ถวายธูปเทียน เดี๋ยวก็ไปเดินรอบๆกันนะคะ เดี๋ยวหลังจากที่เราเข้าไปใน โบสถ์มาแล้วไปถวายดอกไม้ธูปเทียน เดี๋ยวเราจะมาเดินดูรอบๆตรงข้างนอกนี้กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเดินไปดูกันดีกว่านะ แต่วัดนี้ไม่ค่อยมีคนเลยอ่ะ ไม่มีคนเลยหรือว่าเป็นวัดเก่าแล้วอ่ะ
อันนี้เขาสร้างไม่เสร็จหรือถูกทำลายวะเนี่ย
ถูกทำลาย
ฮะ
ถูกทำลาย
ใช่เหรอ
อืม สมัยพม่าเขมร
ใช่เหรอ
ที่มันตีกัน
ใช่เหรอ
อืม
สมัยไหนนะ
สมัยพม่าเขมร
ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะ
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ แค่มาทำบุญถวายสังฆทานแค่นั้น
อ๋อแต่ก่อนนี้มันเป็นบันไดขึ้นไปแน่เนอะ
เออแล้วมันโดนถูกทำลาย ค่ะวัดอ่าวัดสมณโกฏฐาราม วัดที่สามก็ขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดที่สี่นะคะ เพราะวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้แบบน่าตื่นเต้นเลยอะค่ะ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เดี๋ยวไปเจอวัดที่สี่ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่วัดที่สี่แล้วนะคะ คือวัดมเหยงนะคะ ชื่ออ่านยากมากเลย ไม่รู้ว่ามันมีอะไรอะค่ะ วัดนี้ ค่ะเข้าชมเหรอคะ
ค่ะโบราณสถานเป็นของกรมศิลปากร
ค่ะ
อืม
ท่านละสิบบาทของชาวไทย
แล้วข้างในมีไหว้อะไรไหมคะ
ซื้อดอกไม้เข้าไปไหม
ก็ดอกไม้แล้วแต่เราจะทำบุญหยอดตู้อันนี้เป็นของทางวัดมเหยง
อ๋อปั้น
ค่ะเดี๋ยวเราซื้อดอกไม้เสร็จเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะเดิน ตอนนี้เราเข้ามาใน ในสถานที่ท่องเที่ยวในวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปไหว้พระกันค่ะ เห็นไหมคะข้างหน้า คือเก่าแก่มากเลยอ่ะ ตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย โอ้ โอ้โห อยากถ่ายรูปตรงนี้จัง
ค่อยกลับมาถ่าย
ไอ้เนี่ยค่อยกลับมาเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายเลย
อ่า นี่มันโดนทำลายอีกได้ไหม หรือว่ามันโดนทำลายหรือว่ายังไง
มันเดินทางงานหมดอยู่แล้วแหละ
อันนี้เขาฆ่ากันอยู่ตอนนี้ได้ไหม
ใช่ที่ลบกันมาระบงระเบิดอะไร
ใช่เหรอ
ไม่เคยดูหนังสมัยก่อนเลย
อันนี้โดนลูกปืนใหญ่เหรอ่ะ
อืม ไม่ตาย
มีคนทำความสะอาดนะสะอาดมาก
เขาว่ากันได้
ไงข้างบนไง
ไม่มีคนอยู่
กรุณาถอดรองเท้า
ไม่มีคนอยู่
โอ้โห
ไม่ได้ถือร่มมา ร้อน
คงไม่มีขี้หมาหรอก <laughs> เหยียบขี้หมามา
ไม่อยู่
โอ้
ถ้าเขาจะให้เราเข้าไป
โอ้ยตรงนู้นมันก็อันนี้มันทั้งหมดเลยนี่หว่านะ
เขาบอกอยู่ที่มันที่โดนระบงระเบิด
นู่นน่ะนู่นข้างนอกนู่นชันๆนู่น เห็นไหมไกลๆ
อืม
ใช่หมดเลยเนาะ
เก่าแก่มากไม่เคยมีอะไร
โอ้ ดูครับทุกคน ไปไปข้างในเลย
ไม่ไปเลย เดี๋ยวเราเห็น
เอ๊ะเหมือนที่ถ่ายหนังเลยเนาะ
นี่อะไรพระพุทธรูปอะไร หลวงพ่อหินทรายปูนทำไม
นี่แหละ อืม เก่าเลยเนาะ โอ้โห
อ่ะแล้วเขาไหว้กันที่นี่นะคะเขาไหว้กันที่ชุมชน
ใช่
นะ
ใช่
ค่ะเดี๋ยว ตอนนี้เราไหว้ข้างในเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเดินชม รอบๆกันนะคะ ก็คือตอนนี้ยังไม่มีคนมาเพราะว่าวัดเขาเพิ่งเปิดก็คือแบบโล่งใจไปเลยค่ะว่า ไม่มีคนเยอะคือสามารถเปิดแมสได้เลย <laughs> ไม่มีคน
เดินดูรอบๆ
โอ้โหวัดเก่าแก่มาก เขากำลังทำสะพานวันนี้
อ๋อ เพิ่งเปิดเหรอ นี่บ่อน้ำเหรอ ไปเพื่อนขึ้นไป อู้ พี่เปิ้ลอันนี้เจดีมันร่วงมาจากข้างบนใช่ไหม โอ้อันนี้เจดีนะร่วงมาจากข้างบนนู่น ไม่รู้ร่วงมาไงครับ พื้นยุบเลยอะ หักลงมานะครับ หักลงมา นี่เศษพระครับ เก่ามากเลย เก่าจัด นู่นทุกคน จะมีเจดีย์ตรงนู้นฝั่งนู้นนะครับ อู้คงไม่ได้เดินไปหรอกครับจะซูมไปครับ เนี่ยครับ ก็มีพระพุทธรูปตรงนู้นไกลๆ นี่ครับ ก็มีคนเขากำลัง ก่อสร้างทำสะพานตรงนู้นเนาะ โอ้อีกหลายวัดครับ เฮ้ยเปิ้ลมีช้างด้วยเหรอวะ
ไหนคะ
นู่น
อุ้ย เอ็ดพี่ซาน
นี่เขาเดินทำอะไรวะ
ช้าง
เขาเดินอันนี้เชี่ยวด้วยช้างเหรอ หรือยังไงวะ
ช้าง สำหรับวัดมเหยงวัดที่สี่ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ไปเจอกันวัดที่ห้าค่ะ ขอตัวถ่ายรูปแป๊บ